สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ พวกเราปลาดุกหนองคาย สืบเนื่องจาก EP ที่แล้วนะครับ ที่เราได้นำลูกปลาดุกนะครับ ที่อนุบาลในฟาร์มของพ่อบักเสือนะครับ ที่ใช้ระบบไบโอฟล็อก 100% นะครับ มาลงลูกปลา ตอนนี้ก็ได้เวลา 1 อาทิตย์แล้ว EP นี้เราจะมาติดตามดูว่าลูกปลาดุกที่เราลงไปแล้วนั้น สุขภาพเป็นอย่างไรบ้าง การเจริญเติบโตดีไหม มีปัญหาอะไรบ้างไหม ไปดูกันได้ในคลิปเลยครับ ครับผมตอนนี้ผมก็อยู่กับผู้จัดการยอดนะครับสวัสดีกันก่อนสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่คือบ่อที่เราเอามาจากของพ่อบักเสือใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
เป็นยังไงบ้าง
ก็ปลาสุขภาพแข็งแรงดีนะครับ
อันนี้ครบ1 อาทิตย์แล้ว
ครบ1 อาทิตย์กินอาหารดีแล้วครับ
กินอาหารดีแล้วหลังจากเราลงวันอาทิตย์ที่แล้วเนาะมันใช้เวลากี่วันกว่าจะเริ่มกินอาหาร
ครับ ครับ ก็สำหรับบ่อที่เรามาจากของพ่อบักเสือเนี่ยก็คือ2 วันกินเลย
2 วัน
ครับ เพราะว่า
ก็กินปกติเลยเหรอ
กินปกติเลยครับ อย่างถ้าเปรียบเทียบกับ บ่ออื่นที่เราเอามาอย่างนี้ที่ไม่ใช่เลี้ยงระบบไบโอฟอก 100% นี้อย่างของบ่อดินเนี่ยจะใช้เวลาอยู่ประมาณสัปดาห์หนึ่ง
สัปดาห์หนึ่งกว่าจะเริ่มกิน
ใช่ครับแต่
เดี๋ยวผมต้องแจ้งก่อนนะครับว่าคือผมที่ทางฟาร์มปลาดุกหนองคายเนี่ยมีอนุบาลเนี่ย2แบบแบบแรกก็คือบ่อดินนะ
ใช่ครับผม
เราอันนั้นคือแบบรุ่นเก่าละแต่ว่ารุ่นใหม่ที่เราเพิ่งทำก็คือเพิ่งเริ่มเนี่ยก็คือเป็นระบบไบโอฟล็อกคือใช้บ่อผ้าใบเหมือนกัน
ใช่ครับผม
เพราะนั้นการกินต่างกันเลยเหรอ
ต่างเลยครับผม
จากที่เราเคยเทียบบ่อดินก่อนจากที่เราเอาบ่อดินขึ้นมา
ครับ
แล้วมาลงใช้เวลากี่วัน
ก็สัปดาห์หนึ่งถึงจะกินอาหารแล้วก็มาขึ้นมาในบ่อผ้าใบของเรา มันจะค่อนข้างอ่อนแอแล้วก็ป่วยเพราะว่ามันอาจจะตื่นสถานที่เพราะว่าพื้นที่มันบีบบังคับไม่เหมือนอยู่บ่อดินบ่อดินมันจะไปไหนก็ได้ครับ
อ๋อ อ๋อ มันกว้างแต่อันนี้คือเราเลี้ยงแบบหนาแน่นเนาะ
ใช่ครับผม ใช่ครับผม
เพราะฉะนั้นถ้าเทียบกับล่าสุด
เทียบกับบ่อของพ่อบักเสือเนี่ยบ่อผ้าใบจะดีกว่าอนุบาลในบ่อผ้าใบจะดีกว่าก็คือหนึ่งมา อัตราการตายก็ไม่ค่อยมีครับก็จะมีวันแรกเพราะว่าเราอัดมาค่อนข้างเยอะอย่างนี้มันก็จะตายบ้างก็3-4 ตัว
อ๋อไม่เยอะโอ้เปอร์เซ็นต์อัตรารอดสูงมากนะครับ
ครับผม สูงครับผม
ก็แสดงว่ามันเหมือนกับว่าคือมันอนุบาลในที่แออัดมาแล้ว
ครับมันชินแล้วครับผม
มันชินแล้วพอมาลงมันก็คือมันปรับตัวได้เร็ว
ครับ ใช่ครับผม
วันสองวันก็เริ่มกินอาหารได้ปกติแล้วอันนี้เรามีคำนวณไหมว่าคือจากหลายเพจนะที่ผมเห็นนะเขาจะคำนวณวิธีกินเนาะอย่างน้ำหนักปลาเท่าไหร่ต้องใส่กี่เปอร์เซ็นต์ถูกไหม
ครับผม ครับผม
แล้วของเรานี่คำนวณตามนั้นไหม
ของเราเนี่ย เราจะให้อิ่มเป็นหลักก่อน
อิ่มเป็นหลักคือดูจากปลาเป็นหลักเลยเหรอ
ใช่ครับ ใช่ครับผมว่าถ้าเราคำนวณ แรกๆผมเคยคำนวณว่า 3% 5%นี้
อ่า อ่าอ่า
พอมันกินไม่หมดแล้ว เขาเรียกว่าต้นทุนอาหารมันไปเยอะ แล้วถ้าเราคำนวณถ้ามันกินไม่หมดมันถามว่ามันเก็บได้ไหมมันก็เก็บได้แต่มันจะเขาเรียกว่ามันจะกระเพาะมันไม่ขยายนะครับถ้าเราให้กินตามนั้น
อ๋อ อืม อืม
คือของผมก็เลยปรับเปลี่ยนมาเป็นแบบให้จนอิ่ม
ก็คือดูปลาเป็นหลักโยนไปก่อนถ้ามันหมด
ใช่ครับผมใช่ครับ ท่านหมดก็ค่อยเติม
ค่อยๆเติมจนมันเหลือนิดหน่อยแล้วก็ไม่ให้ละ
ครับ ใช่ ใช่ครับผม
อ๋อเราจะไม่เทแบบจ้วนลงไปเลยใช่ไหม
ไม่ครับผม
แบบคำนวณแบบ 3% 5%เทจ้วนลงไปไม่มีนะ
ครับ ไม่มีครับแต่หลังจากที่ว่ามันชินกับการกินอาหารไม่ตื่นคนแล้วเราถึงจะให้แบบนั้นของเราแบบ
อ๋อ ครับ อืม อ๋อ ดูอาการปลาเป็นหลัก
ใช่ครับผม
ว่าง่ายๆก็คืออย่างที่บอกก็คือโยนไปจนกว่ามันจะไม่ค่อยกินละมันเริ่มจุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บน้อยลงละเราก็หยุดอ๋อ
ใช่ครับ ครับใช่ครับ แรกๆตัวใหญ่ก็จะมากินก่อนแล้วก็ตัวเล็กก็ขึ้นให้มันกิน
อืม FCR ดีไหม
ดีครับผม
มันอยู่ประมาณเท่าไหร่ครับ
ก็ประมาณ 1.1.3 ตอนนี้
อืมโอ้ถือว่าสูงนะครับอันนี้ถือว่าสูงมากอ่ะแล้วอย่างเงี้ยมีข้อควรระวังไหมหน้าฝน
ก็หน้าฝน
เพราะว่าปลาอย่างที่เคยไปถ่ายพ่อบักเสือนะครับมันจะมีหลังคาเนาะแต่ของเราไม่มีหลังคานะของเราจะเป็นเหมือนสแลนเนาะมันก็จะมีละอองฝนมีอะไรมันข้อควรระวังต้องระวังเพิ่มไหม
ครับ ใช่ครับ ครับ ก็คือเราต้องระวังตั้งแต่การขนย้ายแล้ว
อืม
เราจะต้องทำยังไงก็ได้ให้ปลาเราน่ะช้ำน้อยที่สุด
อืม
เพราะว่าเราคัดมาอย่างนี้เราตัดหัวออกมาตัดตัวใหญ่มาอย่างนี้มันต้องมีการช้ำแน่นอนแล้วครับผมเราก็ทำยังไงก็ได้ให้มันช้ำน้อยที่สุดมาถึงฟาร์มเรา
อืมอืม อ๋อ
แล้วเราก็รีบรักษามันโดยการใส่เกลือนี่นะครับ
โอเค ใส่เกลือ
ใช่ครับสัก2 วัน
2 วันปริมาณเท่าไหร่อ่ะย้ำอีกที
นะครับแล้ว ก็อันนี้ผมจะใส่อยู่บ่อ5 เมตรผมใส่อยู่ประมาณสอบหนึ่ง
หนึ่งกระสอบเต็มๆเลยนะ 20 กิโลนะครับก็คือใส่ไปเลยใส่ก่อนลงลูกปลาถูกไหม
20 กิโลครับ ครับผม ใช่ครับผม
ใส่ก่อนลูกปลามา
ใส่แล้วก็วันพรุ่งนี้ก็เปลี่ยนถ่ายน้ำแล้วก็ใส่ไปอีก
อ๋อให้มันสดชื่นนะครับ
เพื่อให้มันสดชื่นขึ้นนะครับรักษาแผลพวกแผลภายนอกด้วยครับ
อืม เพราะนั้นคือตอนเนี้ยมันมีคนที่แบบเกษตรกรนะหลายคนเลยนะที่เลี้ยงในระบบบ่อผ้าใบโอ้โหเยอะมากคือโทรเข้ามาถามก็เยอะ
ครับ ครับ
สั่งซื้อไปก็เยอะไม่ว่าจะคืออาจจะไม่ได้สั่งจากเพจผมเป็นหลักนะอาจจะสั่งจากเพจอื่นแต่ว่าเวลามีคำถามเนี่ยเขาจะถามเข้ามาในเพจเราเพราะเขาเลี้ยงในบ่อผ้าใบเหมือนเราอันนี้ผมก็ตอบนะเพราะว่าพี่ออยเขาก็จะตอบหลังไมค์อยู่แล้วครับจะตอบให้อยู่เพียงแต่ว่าคือตอนเนี้ยคนเลี้ยงเนี่ยบางทีเลี้ยงแบบเขาเคยเลี้ยงแบบเก่า
ครับผม ครับ ครับ
แล้วมาเลี้ยงแบบระบบบ่อผ้าใบเนี่ยทำให้เขาเจอปัญหาเยอะมากเลย
ครับผม
เราจะแนะนำยังไงในการเลี้ยงแบบยิ่งช่วงเนี้ยหน้าฝนอ่ะ ให้ผู้จัดการยศแนะนำหน่อยว่าคนที่เลี้ยงในระบบบ่อผ้าใบมันจะไม่เหมือนกับบ่อดินยังไง
ก็ ก็ระวังคือเรื่องฝนนี่แหละครับแล้วก็
เรื่องฝนอ่ะ
เรื่องของเชื้อโรคที่จะมาในช่วงหน้าหนาวเพราะว่ามันจะมาอย่างตามอากาศบ้างตามน้ำตามกระชอนที่เราตัก
อืม อืม อืม
ของแต่ละบ่อเพราะฉะนั้นของเราคือเราจะป้องกันโดยการแยกกระชอน
อืม แยกกระชอนหมายถึงไอ้ตัวที่ตักปลาตายใช่ไหม
ครับผมก็ ใช่ครับผมเพราะว่าเราจะมีการตักปลาตายทุกวันอยู่แล้วเราต้องคอย
อ่า อืมอืม
ตักบ่อไหนแล้วก็แช่น้ำล้างฆ่าเชื้อก่อน
อ๋อเราใช้อะไรแช่ครับ
ด่างทับทิมครับ
ด่างทับทิมนะ
ครับ
อืมก็คือแช่
แช่แล้วก็ แช่ปุ๊บแล้วก็รีบเอาล้าง
อืม
น้ำสะอาดแล้วก็ตากแห้งก่อน
อ๋อก็คือกันเชื้อไปบ่ออื่นว่าง่ายๆตักบ่อนี้ตายถ้าไปตักบ่ออื่นด้วยเชื้อมันก็ลามไปหมด
ใช่ครับผมไม่ ใช่ครับ ใช่ครับ
ต้องแช่ด่างทับทิมก่อนที่จะตักเสมอใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม ครับ ก็ระวังช่วงเพราะว่าหน้าหนาวนี่ปลามันจะไม่กินอาหาร
อืม
แล้วมันจะมาพร้อมกับโรคถ้ามันไม่กินอาหารเราก็ต้องระวังว่าทำยังไงก็ได้ให้ปลาเรากินอาหารแล้ว
อืม อืม
มีพลังงานในตัวก็คือ
อืม อืม
เราก็จะให้น้อยแต่บ่อยครั้งให้มันอาจจะไม่กินเท่าเดิมแต่เราให้บ่อยๆเอาอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ ของเราเนี่ยเปลี่ยนถ่ายน้ำ100%ส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยมีปัญหาของเสียอะไรมันจะออกไปแต่ว่ามันก็มีอีกหลายคนที่ไม่ค่อยได้เปลี่ยนน้ำ
ใช่ครับผม ครับ อ๋อ
อันนี้เราจะแนะนำเขายังไงครับ
ก็ต้องทำระบบไบโอฟล็อกกันแหละครับถ้าขี้เกียจเป็นถ่ายน้ำก็คือเราต้องใช้จุลินทรีย์ในการกำจัดของครับผม
บำบัด อ๋อก็คือใช้ระบบไบโอฟล็อกเพราะงั้นมันก็ต้องมีค่าใช้จ่ายเรื่องการให้อากาศ
ครับ มี แน่นอนครับค่าไฟ
อืม
ต้นทุนค่าไฟอาจจะสูงค่าพลังงานอาจจะสูงครับ
อืม แสดงว่าต้องเลือกเลยใช่ไหมว่าคุณจะเปลี่ยนถ่ายน้ำหรือคุณจะใช้ระบบไบโอฟล็อก
ต้อง ครับผม ครับคุณต้องเลือกทางเดินครับ
เพราะว่าปลาดุกยังไงกินไปมันก็ต้องมีของเสียนะทีเนี้ยมันจะเปลี่ยนของเสียยังไงเอาของเสียไปเปลี่ยนไปเป็นโปรตีนก็คือใช้ไบโอฟล็อกหรือจะเปลี่ยนถ่ายน้ำแค่นั้นเอง
ครับ แต่ ทั้งสองระบบมันก็มีทั้งข้อดีข้อเสียที่แตกต่างกันนะครับ
ครับผมว่าอยู่ที่ต้นทุนแหละ
ใช่ครับผม
<laughs> แต่อัตรารอดบ่อผ้าใบนี่ถือว่าสูงนะตอนนี้อยู่ที่เท่าไหร่ครับอัตรารอด
สูงครับผม 98% ครับตอนนี้ของเรา
98% โอเค
ก็คือจะต่ำสุดก็อยู่ที่ประมาณ97แค่นั้นแหละครับ
อืม โอเคครับผมก็อันนี้ก็เลี้ยงอีกประมาณเท่าไหร่ครับนานเท่าไหร่
ก็ประมาณกลางเดือนหน้าก็ขายได้แล้วครับก็ประมาณเดือนหนึ่งก็ตีไว้ก็ประมาณเอามาปุ๊บเลี้ยงต่ออีกเดือนหนึ่งก็ขายได้แล้วครับ
โอ้ เพราะมันกินอาหารเร็วนะเพราะเพิ่ง
ครับผมมันกินอาหารเร็วใช่ครับผม
2-3 วันมันก็กินละ โอเคถ้างั้นตอนนี้นะครับถ้าเกิดใครมีคำถามนะครับว่าเลี้ยงปลาในระบบบ่อผ้าใบเนี่ยยังมีปัญหาอยู่ก็หลังไมค์มาได้นะครับก็ยังมีพี่ออยหรือว่าทางแอดมินเนี่ยพยายามจะตอบนะแต่ว่าคือมันเยอะมากนะข้อความมาจากทั้ง YouTube ทั้ง Facebook เนี่ยมันเข้ามาบางทีตอบไม่ทันต้องขออภัยเลยนะครับต้องขออภัยจริงๆบางทีตอบไม่ทันแต่ว่าก็พี่ออยก็พยายามให้ตอบให้มากที่สุดแหละหรือไม่ถ้าไม่ทันจริงก็ลองดูในไลฟ์สดเก่าๆของพี่ออยนะครับติดตามได้ทาง Facebook นะก็จะมีรีรันให้ดูหรือว่ายังไงจะลงให้ดูอีกทีนะครับว่าเขาจะให้ความรู้แหละพี่ออยเขาก็จะมาไลฟ์เรื่อยๆไม่รู้ตอนนี้ก็ยังไลฟ์อยู่นะ
ครับผม
ยังไลฟ์เรื่อยๆอยู่ให้ความรู้นะครับยิ่งตอนนี้โควิดด้วยราคาปลาก็ไม่ค่อยดีนะครับก็ต้องระวังเลี้ยงไปขายไปก็ต้องระวังหาตลาดเอา เดี๋ยวเราจะทดสอบการดูว่ามันกินอาหารดีอย่างที่คุยกันหรือเปล่า
ครับผม
อันบ่อนี้นี่อาทิตย์หนึ่งใช่ไหมเรามีทั้งหมดกี่บ่อที่เราลงไว้
สองบ่อนี้จะเป็นชุดแรก
ชุดแรก
อาทิตย์แรกแต่สองบ่อนั้นเพิ่งเอามาเสาร์เมื่อกี้อันนั้นก็เริ่มกินแล้วครับแต่กินไม่เยอะ
อาทิตย์แรก อ๋อ โอเคคุณการยอดลองเลยครับอันนี้มันมารอแล้วนะเนี่ยเหมือนมันรู้แล้วนะ
ครับ เดี๋
ว่าอาหารมาคือมันมารอกันแล้วนะครับ
ยวจะหาว่าเราขี้คุยเกินไปหรือเปล่า แรกๆเราก็ต้องทำอย่างนี้ก่อนนะครับเพราะมันปลาใหม่
อ๋อเรียกปลา
ใช่ครับผมมันใหม่ด้วย
นี่ครับ เฮ้ โหนี่กินมารอเลยนะ
ครับผม
เวลาให้อาหารมีเทคนิคไหม
ก็สำหรับปลาใหม่ผมก็ต้องโกยแบบนี้ก่อน
อ๋อ อันนี้คือถ้าเป็นปลาใหม่เราค่อยๆให้ก่อน
ครับ ถ้าเป็นปลาใหม่ครับผมแต่ถ้าเป็นปลาเก่าเราจะ
ที่มันเคยชินกับการกินแล้วเราก็เทจวดได้เลย
ใช่ครับ เราก็ยกสอบเลยเพราะว่าปลามันจะกินไม่ทันถ้าเราไม่ทำแบบนั้นเพราะว่าปลามันค่อนข้างเยอะ
อ๋อ
อันนี้ก็หมดแล้ว อาทิตย์หนึ่ง
ตอนนี้เราให้วันหนึ่งกี่มื้อครับ
ก็ถ้าสำหรับ ในฟาร์มเราปลารุ่นนี้เราจะให้สองคาบ
ปลารุ่นนี้ สองคาบ
ครับผม เพราะมันใหม่
ก็ดูอาการไปก่อนนะครับยังเพิ่งอาทิตย์เดียว
ครับผม แต่ว่าต้องดูว่าถ้ามันจะเริ่มเข้าหน้าหนาวอย่างนี้แล้วมันจะเป็นยังไงต่อไปต้องดู
อ๋อ
แต่ผมว่าน่าจะโอเคนั่นแหละครับเพราะว่าปลามันถูกฝึกมาแล้ว
ถูกฝึกด้วยการตั้งแต่อนุบาลนะบ่อผ้าใบมาตั้งแต่อนุบาลเขาเลย
อยู่บ่อผ้าใบใช่ครับผม ครับ แล้วก็จะให้ประมาณนี้ก่อนเดี๋ยวอีก
อ๋อ
ก็อาหาร20 กิโลเราก็จะให้อยู่2คาบ
สองคาบ
ครับ
ก็คือหนึ่งวันเนี่ยบ่อหนึ่งให้หนึ่งกระสอบแบ่งเป็นสองคาบนะครับคาบละครึ่งอ๋อดูอาการอย่างนี้อันนี้คือมันยังกินต่อเนื่องอยู่ไหม
ใช่ครับผม ครับ ครับ มันก็กินครับแล้วพวกตัวใหญ่มันกินอิ่มแล้วมันก็จะตัวเล็กก็จะทยอยขึ้นมา
อ๋อ ตัวใหญ่พอกินอิ่มแล้วตัวใหญ่จะออกตัวเล็กก็จะเข้ามากินแทน
ใช่ครับผม อันนี้มันก็อาจจะกินช้าๆหน่อยเพราะว่า
อืม
มันยังบางตัวมันก็ยังตื่น
อืมอืม
แต่แป๊บเดียวรับรองว่ากลางเดือนหน้าขายแน่นอนครับ
<laughs> บริการยอดการันตีนะครับ10ตัวโลเดือนเดียวได้จับขายก็แสดงว่าอยู่ในช่วงการเลี้ยงเนี่ยรวมทั้งอนุบาลก็120วัน
ครับผม ใช่ครับก็ประมาณนั้นพอดี
120วันประมาณ4เดือนนะครับก็จากปลานิ้วนะครับก็ได้ออกตลาดประมาณ 3-4 ตัวโลไซส์เฉลี่ย ตอนนี้คือมันเริ่มอิ่มแล้วนะมันจะทยอยออกไปนะตัวใหญ่
ใช่ครับใช่ครับผม
ก็เหลือแต่ตัวเล็กยังกินจุ๊บจับจุ๊บจับอยู่
ครับ พอเราให้รอบสองมาตัวเล็กก็จะได้กินอิ่มขึ้นเพราะว่าตัวใหญ่มันอาจจะยังย่อยไม่หมดก็กินน้อย
อ๋อ อันนี้เรา มีเทคนิคไหมว่าระวังการแตกไซส์ยังไง
ก็เราจะให้มันอิ่มนั่นแหละครับก็คือผมถึงบอกว่าให้ถ้าปลาใหม่มาให้สองรอบ
อืม
ผมจะกำชับลูกน้องว่าให้สองรอบ
อืม
ถ้าปลาใหม่มาเพราะว่าให้ตัวเล็กมันได้อิ่มบ้างมันจะได้ตัวเท่ากันถ้าเราให้รอบเดียวปุ๊บปลาตัวที่ใหญ่เนี่ยมันจะกินก่อนแล้วมันจะหมดตัวเล็กจะไม่ได้กินเลยทีนี้เพราะว่าปลาดุกมันเป็นปลาที่ตะกะอยู่แล้วครับ
อืม อ๋อ อ๋อ อืมอืม
มันกินไม่เลือกเลยครับผม
นี่หมดนะเนี่ยนี่หมดนะ
หมดครับผม
อ๋อแสดงว่าเดี๋ยวเราจะให้อีกรอบนึงเพื่อให้สำหรับตัวเล็กที่มันไม่ได้เข้ามากิน
ใช่ครับผม ใช่ครับผม
อ๋อนี่คือเทคนิคป้องกันการแตกไซส์
เพราะว่าถ้าผมจะให้หมดก็ให้ได้แต่ว่าเรายังทำงานกันอยู่ผมกลัวปลามันตกใจแล้วมันจะคายอาหารตัวเก่าออกมาแล้วเราจะสูญเสียอาหารเฉยๆครับเพราะว่าเรายังมีการเติมน้ำเติมอะไรพะนะลูกน้องก็ยังทำงานอยู่มันอาจจะเสียงดัง
อืม อืม อ๋อ ครับ อืม อ
แล้วมันตืกใจแล้วมันจะคายอาหารตัวเก่ามามันจะอาหารมันจะสูญเสียเฉยๆครับ
ม อืม อืมอืม
พอมันเงียบหลังจากเสร็จภารกิจเสร็จงานแล้วค่อยให้อีกรอบหนึ่ง
อ่า อ๋อ
ครับผม
ก็คืออันนี้ให้เสร็จแล้ว
ใช่ครับผม
แล้วเดี๋ยวเราให้อันอื่นแล้วค่อยกลับมาให้อีกรอบนึงถูกไหมเพื่อให้ปลาเล็กกิน
ใช่ครับ ใช่ครับผม ครับ
โอเค
ลดการแตกไซส์
นี่ ไม่มีผลนะครับสำหรับปลาที่อนุบาลในบ่อผ้าใบแล้วมาลงบ่อผ้าใบในการขุนนะครับ
ผมว่า
ปลากินดีเหมือนเดิม
ค่อนข้างดีเลยแหละครับ
ค่อนข้างดีด้วย
อนาคตน่าจะเป็นเอาหาลูกบ่อที่เป็นแบบนี้
อืมอืม
เพราะว่าหนึ่งเราจะ อยู่ในกรอบของเวลาที่เราเลี้ยงด้วยก็คือ4 เดือนได้ขายอยู่กับลูกบ่ออย่างนี้
อืม มันค่อนข้างเป๊ะเลยนะ
ครับผมแล้วไซส์ที่เรามามันก็ค่อนข้างเสมอกันเลยแล้วเวลาที่เราจับขายแทบจะไม่มีแตกไซส์เลยครับ
เนี่ย อืม อืมอืมอืม
ครับ
นี่ครับอย่างที่บอกนะครับปลาที่อนุบาลหรือว่าเลี้ยงในระบบบ่อผ้าใบนะความต้องการก็ยังมีอยู่นะครับเพราะว่าคนยังเลี้ยงน้อยอยู่ถ้าใครเข้ามาตอนนี้นะครับก็ยังหาตลาดได้แหละพูดง่ายๆเพียงแต่ว่าคุณต้องใส่ใจนิดนึงเพราะมันต้องใช้เทคนิคมากกว่าบ่อดินเนาะ
ครับผม ใช่ครับผมคือเอาง่ายๆก็คือ
คุณก็อาจจะต้อง ศึกษานิดนึง
เหมือนลูกอ่อนนะครับผม
<laughs>
เราก็ต้องประคบประหงมให้เขารอดให้เขาเจริญเติบโต
อืม แต่มันดูแลง่ายกว่านะเพราะเราเห็นปลาทุกตัวเลยไงมันไม่เหมือนบ่อดินคือบ่อดินเนี่ยเราใส่ไปอย่างน้อยงานสองงานหรือว่าไร่หนึ่งเนี่ยโอ้โหมันแล้วมันมืดไปหมดมันอยู่ข้างล่างอะมองไม่เห็น
ครับผม ครับผม แล้ว มันก็เหมือนที่พี่ออยพูดแหละครับการจัดการมันยาก
อืม
มันคนละอย่างกันเลยครับ
อืม
อันนี้มันก็อย่างที่ผมไปเอามาของพวกประสิทธิ์ที่เราไปเอามาที่ก่อนก็ใช้คนขึ้นแค่4 คน
อืมใช่
ก็เสร็จ
เสร็จ
แต่ถ้าเป็นบ่อดินไหนจะเอาคนลากอวน 7-8 คน
<laughs> อืม
เหนื่อยก็เหนื่อยกว่าจะขึ้นมาถึงอีก
<laughs> โอ้แล้วนี่ไม่ต้องตากแดดด้วยนะมีหลังคาโอ้สบาย
ครับผม อันนี้มีราคาในร่มทำงานทั้งวันก็ได้ครับแบบนี้
<laughs> ผมไม่ต้องใช้ใบท่อมช่วยเลยนะ
ไม่ต้องครับ
ไม่ต้องใช้น้ำท่อมช่วยเลย
ไม่ต้องครับผม
<laughs> โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะหวังว่าคนที่เข้ามาดูนะครับก็จะได้ความรู้ไม่มากก็น้อยนะแล้วก็อย่าลืมนะครับเราก็ยังตอบหลังไมค์อยู่นะใครมีข้อสงสัยไม่ว่าจะเลี้ยงในระบบบ่อผ้าใบหรือว่าในบ่อดินเนี่ยเรื่องการทีน้ำการอะไรเนี่ยก็ยังตอบคำถามอยู่นะบางทีก็คำถามซ้ำๆนะ
ครับผม
คุณก็กลับไปดูในคลิปก่อนก็ได้แต่ว่าถ้าคือหาทางออกไม่ได้จริงๆก็สอบถามเข้ามาก็พยายามจะตอบให้อยู่นะครับ วันนี้
บางอย่างใน YouTube ผมไปอ่านดูคอมเมนต์นี้ก็บางคนก็อาจจะยังไม่รู้ว่าบ่อผ้าใบซื้อได้ที่ไหนคะ
อ๋อ
ราคากี่บาทคะอย่างนี้
<laughs> ผมย้ำอีกทีหนึ่ง บ่อผ้าใบเนี่ยของเราน่ะมีไซส์เดียว
ครับผม
ขนาดเดียวเพราะคำถามนี้ก็เจอเยอะเหมือนกัน
ครับ
<laughs> วันล่าสุดก็ยังเจออยู่ว่ามีกี่ขนาดผมก็ยังย้ำอยู่เหมือนเดิมนะครับว่ามีแบบเดียวผู้จัดการยอดย้ำอีกทีหนึ่งบ่อเรา
ของเรามีขนาด5 เมตรนะครับเส้นผ่าศูนย์กลาง5 เมตรแล้วก็ความหนา
ครับผม
0.5 มิลครับผม
ความหนา 0.5 มิลแล้วก็ของเราเนี่ยก็คือเฉพาะบ่อนะราคา
20,000 บาทครับผม
ส่วนท่อพวกนี้
ครับ พวก
ขา
ครับ
คุณต้องไปหาซื้อเองแต่ว่าใครสอบถามมาเนี่ยผมจะส่งเหมือนส่งลิงก์ส่งคลิปไปให้วิธีตัดท่อเพราะว่าเราทำแล้วเนาะ
ครับผม
เราจะส่งวิธีตัดท่อไปให้ด้วยนะครับผม
ครับ
ก็ใครมีข้อสงสัยก็เหมือนเดิมนะครับสอบถามเข้ามาหลังไมค์สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณผู้จัดการยอดมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ก็สามารถติดตามข่าวสารดีๆได้เหมือนเดิมนะครับทางเพจ Facebook นะครับปลาดุกหนองคายแล้วก็ทางช่อง YouTube นะครับมีข่าวสารดีๆมากมายนะครับทางช่อง YouTube ปลาดุกหนองคาย Channel นะครับแล้วก็ TikTok นะครับก็เราก็มีแล้วก็เข้าไปดูได้ผมจะพยายามอัปเดตให้นะครับสำหรับวันนี้ ลาไปก่อนสวัสดีครับ วันนี้เราเลี้ยงปลา วันหน้าปลาเลี้ยงเรา